วันนี้เรามากับขนมปังเยี่ยมคนป่วยแล้วจ้า ขอบคุณกู่ยีที่มาเยี่ยมหลานๆนะจ๊ะแม่ไม่รอช้ารีบจับมารีวิวก่อนจ้ะ ขอสักชิ้นนะจ๊ะ ขนมปังช็อกโกแลต กลิ่นดีมาก โอ้โห หน้าตาก็ดีจ้า นี่ อ๋อ หน้าตาดี หน้าตาดี มีไส้เปล่าแอบดู โบ๊ะออกมา บืบ มีไส้นิดนึง ชิมจ้ะ ช็อกโกแลตเน้นๆ แน่นๆ อย่างอร่อย ขมๆ ยาย ชิม เอาทั้งชิ้นเลย ไม่หวาน ขม ไส้หวาน ข้างนอกขม อร่อย
อืมมีปิ่นกินไม่มีใครกิน
ช็อกโกแลตเต็มคำ อร่อยมากกูยี ถ้าผ่านซื้อมาอีกนะ <laughs> โอ้ยช็อกโกแลตเต็มฟันเลย แน่นไม่แน่น อร่อยมากกูยีขอบคุณนะคะ แต่ผิวนางเป็นแบบเงาเงาสวยมาก
อร่อยอยู่
อร่อยมากไม่ใช่อร่อยอยู่ ต่อไปเฮียชิมมั่ง
อืม
ขอดูชัดๆหน่อยเมื่อกี้แม่ให้ถ่ายไม่ชัด โอ้โห เนื้อหน้าตาเขาสวยมากอ่ะหมุนหน่อยจ้า กินได้เลยจ้า ชิ้นใหญ่โตมโหฬาร อร่อยไหม อร่อยมากบอกกุยเขาหน้าผ่านอีกซื้ออีกนะจ๊ะบอกดิ
หืม
<laughs> ถ้าเกิดอร่อยไงก็บอกกุยว่า ก็เราไม่รู้ไปซื้อร้านไหนไง กุยซื้อมาฝากไง ว่ากุยถ้าเกิดผ่านอีกซื้อมาอีกได้นะจ๊ะเอางี้บอกดิ
อย่างนี้ถ้าผ่านซื้อมาอีกได้ไหมจ๊ะ
ยิ้มกว้างๆดิ <laughs> ที่ช็อกโกแลตติดฟัน <laughs> ช็อกโกแลตเยอะมาก นุ่มอร่อย อร่อยไหม อร่อยมากยกนิ้วหน่อย ขอบคุณของฝากจากกุยหน่อย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย อย่างนี้ปิ่นได้บริหารการจริงๆอ่ะต้องใหญ่มาก ว้าว มีไส้ด้วยจ้า โอ้ มีไส้อยู่ข้างในนี่ไงเห็นแล้ว ตอนนี้แม่ถ่ายมองเห็นไม่ค่อยชัด หมุนหน่อย หมุนหน่อย มีเสียงคนบอกขอกินด้วย นี่เนื้อน้องเงามาก อย่างเด็ด อย่างเด็ด ปิ่นอยากชิมขับรถมา <laughs> รถส่วนตัวขับมา ขับรถส่วนตัวมาจากของฝากจากกูยี <laughs> โอ้โหไส้เยอะจริงอะไรจริงปังมากแม่ นี่มาจ้า มีคนแอบมองอยู่ข้างหลังงาว <laughs> เจ้าเหนียวง่วงแนวโอ้โห อ่ะกว้างๆบริหารกล้ามหน่อย
อืม อืม เป็นช็อกโกแลต
ใช่ช็อกโกแลตแน่นๆ อ้ำอีกทีนึงขอบคุณค่ะกูยีก่อน ขอบคุณค่ะ อร่อยไหม ข้าวหน้าเอาอีกไหม
อร่อย
อร่อย งามอ๋อ แน่นมาก bye bye mini heart